สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาตามกระแสนิดนึงนะคะวันนี้จะแต่งตามคุณเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะผิวก็จะแต่งหน้าออก เป็นแนวแบบว่าฉ่ำๆ glow ๆนะคะมาดูกันว่าแต่งยังไงค่ะอันดับแรกนะคะสำหรับการแต่งตานะคะคิมจะใช้ Maybelline Color Tattoo นะคะกับสี Bad to the Bronze นะคะในการลงบริเวณเปลือกตานะคะโดยใช้นิ้วมือเลยค่ะ ก็จะช่วยให้อายแชโดว์ติด ทนนานทั้งวันนะคะไม่ตกร่องไม่เป็นคราบ ขออนุญาตส่องกระจกนะคะเพราะว่าไม่ชินเลยกับการแต่งหน้าออกหน้ากล้อง โอเคเมื่อได้ลักษณะ ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปจะใช้สี Chopper นะคะในUrban Decay Naked Palette 2 นะคะ Palette 2 นะคะ เป็นสีน้ำตาลแดงอ่อนๆประกายนะคะกับพู่กันเป็นแบนแบบนี้ ทาลงไป ในบริเวณที่เรา ลง ครีม Eyeshadow Base ไว้เมื่อสักครู่นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ blending brush ใช้แปรงที่มากับ palette ก็ได้นะคะแต่คิมมีแปรง blending brush อีกอันหนึ่งก็จะใช้กับสี Tease นะคะเป็นสีน้ำตาลอมม่วงเนื้อแมตต์ที่อยู่ใน palette เดียวกัน ในการคัดเบ้านะคะเพื่อให้ตาดูมีมิติขึ้น จะลงสีไม่หนักมากนะคะจะเบลนให้ฟุ้งออกไปกว้างๆ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลเนื้อแมตต์เหมือนกันนะคะ ที่สีเข้มขึ้นมาอีก หน่อยนะคะ อันนี้เป็น MTI Cake Liner นะคะ กับสีน้ำตาลแดงฝั่งนี้เนาะ กับแปรงที่เล็กลงมาอีกนิดนึงค่ะ เบามือนะคะ คือว่าเราจะไม่คัดเบ้าให้เห็นแบบว่า ชัดเจนมากเพียงแต่ ทำให้ตาดูลึกขึ้นแล้วก็ มีมิติของชั้นตามากขึ้นแค่นั้นเอง เพราะว่าตาคุณเจนนี่ค่อนข้างชัดนะคะ ในส่วนของ ชั้นตา ในส่วนของสีน้ำตาลเข้มสีที่2นี้นะคะ จะไม่ blend ออกไปกว้างเท่ากับ สีน้ำตาลอ่อนสีแรกเนาะ หลังจากนั้นก็ใช้แปรงอันเดิมค่ะ แปรงอันใหญ่นะคะ เพื่อ blend ทั้งสองสีให้เข้ากันดูกลมกลืนกันมากขึ้น
ฉันอยากทำงานให้เสร็จก่อน
โอเค หลังจากนั้นก็ใช้เป็นแปรง พุ่มๆแบบนี้นะคะ กับสี Foxy นะคะ เป็นสีเนื้อ matte เป็นสีไฮไลท์เนื้อ matte นะคะ กับบริเวณโหนกคิ้ว เพื่อเป็นการไฮไลท์โหนกคิ้ว แล้วก็ช่วยให้ สีอายแชโดว์สีน้ำตาลที่เรา blend ออกไปกว้างๆนั้นน่ะ ดู smooth ดู สะอาดสะอ้านมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะได้ออก ประมาณนี้ คือสีสันจะไม่ได้จัดจ้านชัดเจนอะไรมาก แต่ จะได้ ความดู ตาฉ่ำๆอะค่ะ ตามสไตล์ของคุณเจนนี่เนาะ หลังจากนั้น กับตาล่างเราก็จะใช้ครีมอายแชโดว์สีเดิมนะคะ สี Bad to the Bronze กับช่วงหางตาล่าง กับแปรงแบนๆแบบนี้นะคะ
มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ถามนะคะ เราอาจจะต้องทำธุรกิจระยะยาวด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ
โอเค เขียนมาประมาณถึงกึ่งกลางตาค่ะ จากหางตามาถึงกึ่งกลางตา และในส่วนของหัวตาก็ใช้พู่กันอันเดิมค่ะ กับอีกด้านหนึ่งอีกทางหนึ่งนะคะ กับสีโบโกค่ะ เป็น Maybelline Color Tattoo เหมือนกันสีทองอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตส่องกระจกนะ ก็ทั้งแต่หัวตามาเชื่อมกับสี Bad to the Bronze ที่เราลงไว้เมื่อสักครู่นะคะ ก็หัวตามาถึงกลางตาด้านล่างนั่นเอง ตาก็จะดู มีประกายมากขึ้น นะคะ
จัดงานให้เสร็จ
หลังจากนั้นเราก็จะมาเขียน inner กันด้วย gel liner นะคะ เป็นซุกุ creamy liner สีดำสนิทนะคะ กับแปรง หัวตัด เขียนแค่ที่เส้นน้ำตานะคะ เบาๆมือ
งั้นคุณก็บอกคุณเฉิน หัวหน้าของคุณสิคะ ว่าให้วางแผนทำธุรกิจระยะยาวให้เธอ
งั้นคุณคงต้องดูทำเลยครับ
หลังจากนั้นก็มาที่ตาบนก็จะเป็น Liquid Eyeliner ค่ะ
เธอคงเป็นคนที่ดุลยศักดิ์ชอบมากสินะ
จะดูของก่อนไหมคะ
ดูเธอก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าดุลยศักดิ์จัดของมาดีแค่ไหน
ให้มีหางวิงเอาออก
หมายความว่าไงคะ
แบบนี้เนาะ
ดุลยศักดิ์คงไม่บอกคุณ แต่ก็ดี จะได้ตื่นเต้น
ฉันว่าเราคุยเรื่องธุรกิจกันก่อน
ก็นี่ไงธุรกิจ ทำเป็นไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนซะงั้น
หมายความว่าไง
นี่เธอไม่รู้เลยเหรอว่า ยากับผู้หญิง มันของคู่กัน แล้วเธอไม่รู้เลยเหรอว่า
โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงตาเนาะ
ธุรกิจของดุลย เธอมาเกี่ยวข้อง
หลังจากนั้นก็ปัดมาสคาร่าค่ะ
ทำ
ก็แค่ปัดให้พวกเศษแป้งเศษอะไร เศษอายแชโดว์หลุดออกไปจากขนตานะคะ ไม่ต้องอะไรมากเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องติดขนตาปลอมอยู่แล้วเนาะ หลังจากนั้นก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ คิ้วก็จะใช้เป็นดินสอร่างก่อนแบบเดิมๆของคิม แต่วันนี้เราจะเขียนคิ้วให้เล็กลง แล้วก็ สีเบา ลงนิดหน่อยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ล่างเส้นข้างล่าง ล่างเส้นข้างบน วันนี้เราจะเขียนคิ้วให้มีความโค้งค่อนข้างชัดเจนนิดนึงนะคะ
เดี๋ยว แน่ใจเหรอว่าจะเข้าได้อะ มันดูเป็นห้องส่วนตัว
ได้ดิเชื่อใจเราดิ ยาดิครับ เอาเฮ้ยพงษ์มาไงวะหายหน้าหายตาไปเลยนะเอง โอ้ยพี่ก็ว่าแหละ เฮ้ย ได้พี่ไปเลย ขอบคุณนะพี่
โอเค เมื่อได้โครงคิ้วที่ร่างด้วยดินสอแล้วก็ใช้เป็นเหมือนเดิมค่ะ brow powder นะคะ สีน้ำตาล กับแปรงเขียนคิ้วหัวตัด แบบนี้นะคะ ซึ่งคิมจะใช้สีน้ำตาลอ่อนอย่างเดียวเลยวันนี้เนาะจะไม่ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ
ที่นี่คือที่ไหนหรอ
โดยระบายในส่วน
เขาไม่เห็นตรวจบัตรคนอื่นเลยอ่ะ
ที่เป็นช่องว่างหลังจากเราเขียนโครงคิ้ว
ที่เนี่ยเรียกว่า safe house
ไว้นะคะ อย่างเบามือเนาะจะไม่ลงสีหนักมากนะคะ เพราะว่า
ที่สำหรับคนดูเลยเหรอ
คุณเจนนี่เขาไม่เขียนคิ้วเข้มมาก
เฮ้ยไอ้พงษ์เฮ้ยเจน เฮ้ยเป็นไงบ้างไม่เจอเลยครับเฮ้ยสบายดีเฮ้ยแล้วนายเป็นไงบ้าง สบายดีไหมเฮ้ยเฮ้ยเด็กใหม่อะแจ่มว่ะ ดูแลน้องเลย
ชื่ออะไรอะคะ เราชื่อไก่น้อยค่ะ มีอยู่
ค่ะ แล้ว สำหรับแปรงเขียนคิ้วที่คิมใช้นะคะ มันดีอย่างหนึ่งก็คืออีกฝั่งหนึ่งมันจะมีเป็นหัวฟองน้ำหัวตัดแบบนี้นะคะ คิมก็จะใช้จุ่มกับสีเดิมนะคะ แล้วก็แตะๆทิ้งนิดหน่อย แล้วก็มา ไล่สีบริเวณหัวคิ้วนะคะ ให้มันจางมา ฝั่งหัวคิ้ว
เขา
เพื่อไม่ให้คิ้วดูแข็งทื่อจนเกินไปนะคะ ก็จะได้ ลักษณะประมาณนี้นะคะ
ถามจริงๆเธอไม่สงสัย ว่าฉันสั่งสินค้าล็อตใหญ่ขนาดนี้ ทำไมถึงจะสั่งให้มาส่งด้วยตัวเอง แต่ส่งตัวที่ดูไม่ดีหรือยังไง ถึงพร้อมกับลูกค้ารายใหญ่อย่างฉัน
โอเคค่ะ พอหลังจากเขียนโครงคิ้วขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นมัสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ปกติแล้วคิมจะใช้เป็นสีน้ำตาลแดงใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลทองเพื่อให้คิ้วเราดู ซอฟต์แล้วก็สีอ่อน ลงนะคะ บริเวณหัวคิ้วก็ปัดให้ขนคิ้วดูตั้งขึ้นนิดนึงนะคะ มันก็จะดูเป็นคิ้วที่ เรียงเส้นเป็นระเบียบ เห็นเส้นคิ้วชัดเจนแบบนี้นะคะ
และทุกสิ่งที่คุณทำ ต้องมีคุณค่ามากกว่าที่เคย CRV ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
โอเค คิ้วที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ
กล้าไหมใช้ทันทีหลังโกนเพราะยิ่งรีบโกนอาจทำให้ผิวหลุดลอกสารเคมีจากสเปรย์ที่ใช้ทำให้รู้สึกแสบและอาจเริ่มเสีย
โอเค
ไม่มีสารเคมี
หลังจากนั้นนะคะก็มาติดขนตาปลอมกัน
ใช้ได้ทันทีหลังโกน นี่ไว้
เป็นคนอยู่ครอบครัว เลยไม่ทำประกันชีวิตบัวหลวงคุ้มครอบครัว ถ้าคุณยกมือจะคุ้มครองให้ทั้งชีวิต
ขนตาปลอมมาไว้ก่อนดีกว่า เพราะไม่นั้นยาวแน่เลย เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า 12 นาทีแล้วเดี๋ยวอัปโหลดไม่ได้ เดี๋ยวสำหรับขนตาปลอมและส่วนอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะคะ โอเค